สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมข้ามแม่น้ำบางปะกง โดยการใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะครับ กรุงเทพชลบุรี ข้ามแม่น้ำบางปะกงมาแล้วก็จะมีป้ายด้านบนนะครับ เขียนว่าศูนย์บริการกรมทางหลวงหนึ่ง ประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ จาก สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงก็ เตรียมเข้าซ้ายเลย ก็บนทางด่วนก็จะมีทางแยกซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในช่วง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยก็ตรงนี้ก็เป็นจุดพักรถก็สามารถมาจอดรถเอามีหลายอย่างนะ นะครับ มีศูนย์บริการกรมทางหลวงหนึ่งเขาก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเซเว่น มีร้านฟาสต์ฟู้ดมากมาย มีห้องน้ำ แล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม ขับผ่านมาหรือขึ้นมอเตอร์เวย์สายเจ็ดมาเนี่ย จะไป พัทยานะครับ ไปชลบุรีจากกรุงเทพเนี่ย ก็จะได้ทราบจุดนะ บางท่านอาจจะผ่านมาแต่ว่าไม่ได้แวะ ตรงนี้เขามีอะไรบ้างนะ ก็มีห้องน้ำ มีตู้ เอ ที เอ็ม มีอาหาร ก็มีปั๊มน้ำมันด้วยนะ บางทีน้ำมันจะหมดหรืออะไรก็เติมได้นะครับ ตรงนี้มีปั๊มน้ำมัน เรียกว่า เหมือนตลาด ตลาดแบบย่อยๆเลยนะ ตลาดขนาดเล็กแต่ว่ามีทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ แล้วก็เป็นที่ที่เราอาจจะมาพักนะครับ หลังจากที่ขับรถมาสักพักเนี่ยเริ่มเมื่อยแล้ว ก็มาจอดพักสักหน่อยหนึ่ง นั่งทานอาหาร นั่งดื่มน้ำนะ ห้องน้ำห้องท่าที่นี่ก็สะอาดนะครับ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็จะ มีผู้คนที่ขับรถ มาทางด่วนมอเตอร์เวย์นะ กรุงเทพชลบุรีเนี่ยก็จะมาแวะจอดกันค่อนข้างจะเยอะ บางท่านก็กังวลใจนะครับ บางทีขับรถมานะ อยู่บนเส้นทางบนเส้นทางเนี่ยก็ ต้องไปจอดแวะนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวขึ้น มอเตอร์เวย์ไปแล้วเนี่ย จะไม่มีจุดพักที่มี เอ ที เอ็ม กลัวไม่มีปั๊มน้ำมัน กลัวไม่มีอาหารทานนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะ สามารถจะ แวะนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะ จำจุดไว้เลยนะครับ พอข้าม แม่น้ำบางปะกงก็เตรียมชิดซ้ายได้เลย ก็ด้านท้ายๆนะครับมีปั๊มน้ำมัน ก็นำคลิปมาฝากกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางอาจจะช่วงวันหยุดนะวันหยุดพักผ่อนหยุดยาว มาใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ สายเจ็ดนะครับ เวลามีวันหยุดต่างๆเนี่ยเขาก็จะให้ เราใช้ นะครับทาง พิเศษหมายเลขเจ็ดเลขเก้าฟรี ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ